ลูกแก้วมันก็เหมือนพระมันเป็นสื่อที่เราอธิษฐาน เวลาเราสวดมันก็ไปตามลูกแก้ว ก็ไปตามวิญญาณแถวนั้นน่ะภพภูมิ จะเป็น เทวดาทุกชั้นน่ะอยู่บริเวณแถวนั้นน่ะถ้าใครน้อมก็ได้ถ้าใครไม่น้อมก็ไม่ได้ เหมือนเราเปิดวิทยุล่ะถ้าเราเปิดแล้วก็ฟังได้ เราไม่เปิดแล้วก็ ฟังไม่ได้อย่างนั้นน่ะ มันเป็นสื่อในการสวดมนต์ที่เราสวดทุกวันเนี่ยไปตามลูกแก้วไปตามพระที่เราอธิษฐานที่เราสร้างนั่นแหละ
สงสัยว่าถ้าลูกแก้วที่เขาได้ไปหมด
ก็ไปขอใหม่ดิ
หรืออธิษฐานเองได้ไหมคะ
ได้ดิ ตอนสวดมนต์เนี่ยก็มาตั้งไว้อธิษฐาน สวด
อย่างถ้าสวดสมมติว่าสวดหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มก็เอาลูกแก้วที่เราซื้อมาเนี่ยตั้งที่บ้านเลย
ใช่ ก็อธิษฐานเวลาสวดมันก็เข้าตามลูกแก้วตามพระตามรูปลักษณ์ของ
แล้ว
เทวดาของ รูปลักษณ์ของครูบาอาจารย์รูปลักษณ์ของพุทธะ รูปลักษณ์ที่เป็นเกี่ยวข้องกับศาสนาไปหมดละที่บ้านเราอะ หรือสถานที่ที่เราไปอธิษฐานหรือไปสร้างไว้นั่นแหละมันก็ไปหมดละ
อย่างนี้แสดงว่าลูกแก้วสามารถวางไว้ที่ไหนก็ได้นะคะ
ที่ไหนก็ได้วางไว้ได้เวลาสวดก็ไปได้แต่คนรับอะ วิญญาณ ที่รับอะ มันอยู่ที่เขาน้อมหรือเปล่า ถ้าเขาน้อมเขาก็ได้ล่ะเขาไม่น้อมเขาก็ไม่ได้
มีเหตุไหมคะที่วิญญาณไหนเขาไม่น้อม
เขาไม่รู้ คนที่ตายใหม่ๆสัมภเวสี พวกที่น้อมกับเทวดาแถวนั้น เขาเห็นทุกครั้ง เขาก็มารอแถวนั้น
มีหลายท่านนะสร้างบ้านใหม่แล้วก็บ้านก็จะมีเสาใช่ไหมคะเขาก็จะเอาลูกแก้วไปใส่ไว้ในเสาเนี่ยค่ะ
ซึ่งมีตั้งนานแล้วสมัยหลวงปู่แล้ว บางคนเอาไป วางรอบบ้านเลย วางในดินขุดในดินพอไปวางไว้เดี๋ยวเด็กมันก็ไปทิ้งอ่ะ ขุดลงไปในดินก็วางรอบๆแบบนี้
การนำลูกแก้วไปวางที่ต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งช่วยกระจายบุญในการแผ่เมตตาอย่างนี้ไหมคะ
ใช่มาอยู่ที่วิญญาณหรอกถ้าเขาไม่น้อมมันก็ไม่ได้หรอกนะ แต่แสงสว่างมันก็ไปตามนั้นน่ะตอนที่เราสวด ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้าง รูปลักษณ์ที่เราอธิษฐานนั่นแหละ
แล้วอย่างถ้าเราเพิ่งหัดเนี่ยค่ะเราอาจจะอธิษฐานกับลูกแก้วที่ได้มายังไงแล้วเอาไป วางยังไงแล้วจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นึกถึงหลวงปู่ลูกแก้วนะ ขอบารมีหลวงพ่อน้อมนำกำลังจักรพรรดิไตรสรณคมผ่านหนูเข้าไปที่ลูกแก้วเนี่ย ใครก็ตามที่สวดกำลังจักรพรรดิหรือไตรสรณคม ทั่วโลกเนี่ยมาที่ลูกแก้วหนูเนี่ยแล้วก็แผ่ไป ให้กับโลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายบริเวณแถวเนี้ย แถวที่ลูกแก้วอยู่อยู่ที่ไหนเออ จนกว่าลูกแก้วเนี่ยจะเป็นผง หรือแม้จะจนกว่าจะหมดศาสนานั่นแหละ คือเราอธิษฐานลูกแก้วเวลาไปทิ้งไว้ที่ไหนเวลาเราสวดหรือใครก็สวดก็ตั้งว่ามันจะมาที่ลูกแก้วแล้วสว่างที่ลูกแก้ว
อ๋อ
ทีนี้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายโอปาติกะคือผีทั้งหลาย มันก็จะมาน้อมเอาบุญตามลูกแก้วนั้น ถ้าเขาน้อมนะ ถ้าเขาไม่น้อมก็ไม่ได้นะ
แล้วถ้าไม่มีลูกแก้วแล้วเราอยากฝากบุญเราไว้ตรงนั้นเราไปฝากกับอะไรได้อีก
พระเด้
พระ
รูปลักษณ์ของพระรูปลักษณ์ของเจดีย์รูปลักษณ์ของโบสถ์รูปลักษณ์ของเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาน่ะ ได้หมดแหละ มันเป็นการทำธุรกิจของโพธิสัตว์เขา มันก็ทำได้เฉพาะ ไม่กี่พันปีนี่แหละศาสนานี่แหละ ไม่กี่วันนี่แหละสองพันปี มันได้แค่เนี้ย เพราะมันไม่มี หมดยุคก็ไม่มีแล้ว ไม่ใช่มันได้นานนะไม่ใช่นะ จบศาสนาก็ไม่มีแล้วเป็นสุญญกัป คือคนไม่ได้นับถือละมันไม่มีละพลังงานมันไม่ไปแล้ว
แต่อย่างสมมติเราไปเจอหินลูกกลมๆเนี่ยเราสามารถที่จะ บอกของพ่ออธิษฐานเป็นลูกแก้วได้ไหมครับ
ได้ ได้ฮะ
ได้ใช่ไหมครับ
มันเป็นสื่อของ แก้วมณีแก้วจักรพรรดิแก้วมณีโชติ เป็นรวม
สาธุครับ
ทำเป็นสื่อไง มันอยู่ที่เราคิดออกหรือคิดไม่ออก คนที่จะคิดได้พวกนี้คนนี้ ก็ต้องแผ่บ่อยๆต้องบันทึกบุญบ่อยๆต้องสวดมนต์บ่อยๆต้องแผ่เมตตาบ่อยๆทีนี้เราทำบ่อยๆเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายเรา เรากระทบเนี่ยมันจะเป็นบุญมันจะคิดออก ถ้าที่เราคิดไม่ออกนะเพราะว่า ตาหูจมูกลิ้นกายเราเนี่ยมันอยู่ทางโลกมาก มันไม่ใช่นักสร้างบารมี ไม่ไม่ใช่นักบันทึกบุญ ไม่ค่อยได้สวดมนต์ไม่ค่อยได้แผ่เมตตา มัวแต่คุยกันเรื่องโลกเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ประจำเนี่ย มันจะทำได้ไหมไม่ได้นะครูบาขนาดเราเราเนี่ย บางครั้ง เลยไปสักพักเราถึงคิดออกนะ <laughs>